สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ระหว่างรออัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆของลูกชายแห่งชาติขอส่งคิวงานข้ามเดือนไปให้แม่ๆที่คิดว่าจะไปให้กำลังใจน้องได้ได้เตรียมตัวก่อนก็แล้วกันนะครับมีสองคิวงานด้วยกันคิวงานแรกเป็นคิวงานในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดนครสวรรค์เวลาขึ้นเวที ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและอีกหนึ่งงานในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานประจำปีย้อนรอย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองณวัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านทั้งสองงานนี้ถ้าท่านใดสะดวกไปส่งกำลังใจให้กับน้องเตรียมตัวรอได้เลยนะครับส่วนคิวงานในวันนี้น้องมีถ่ายรายการไมค์หมดหนี้หนึ่งวันนะครับและคิวงานในวันที่แปดเป็นงานปิดนะครับปิดท้ายที่โพสต์ล่าสุดในวันนี้น้องมีโพสต์อ่ะเร็วๆมองกล้องแฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตเรารู้นะคิดอะไรอยู่และนี่ก็เป็นส่งต่อพอให้ได้รู้ข่าวในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลและขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ